ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆควรได้รับคำแนะนำนะครับ
มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจานเจ NBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย เจ็ด พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสี่ วันนี้มาคุยก่อนเกมครับบาสเกตบอล NBA สหรัฐอเมริกาเช้าวันพฤหัสบดีครับเป็นคู่เอกอีกหนึ่งคู่ การพบกันระหว่างเจ้าไก่ทอด Denver Nuggets วันนี้เปิดบ้านบอลอารีนา เก้าโมงเช้าตามเวลาในประเทศไทย ต้อนรับการเยือนของทีมพลังหนุ่มโอคลาโฮมาซิตี้ทันเดอร์ทีมไร้พ่ายอยู่ในขณะนี้ในสายตะวันตกครับโดยเจ้าบ้านครับยังคงเป็นโค้ชอย่างไมเคิลมาโลนครับจะได้ดวลกับมาร์คเดิร์กนอตครับโค้ชของทางด้าน โอ เค ซี โดยผลงานเกมล่าสุดของ Denver Nuggets เกือบเอาตัวไม่รอดในบอลอารีนาครับก็เกือบจะแพ้กับแรปเตอร์แต่สุดท้ายมาแซงในช่วงควอเตอร์ที่สี่เอาชนะไปได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดต่อหนึ่งร้อยสิบเก้า ผู้ทำสกอร์สูงสุดยังคงเป็นมหาเทพตัวอีดิทนิโคลาโยคิช ยี่สิบแปด แต้ม สิบสี่ รีบาวด์ สิบสาม แอสซิสต์เป็นผลงานระดับดับเบิลดับเบิลครับเสริมด้วยเจ้านินจาเต่ารัสเซลเวสต์บรูคครับ ยี่สิบเอ็ด แต้ม หก รีบาวด์ หก แอสซิสต์ไมเคิลพอตเตอร์จูเนียร์ สิบเก้า แต้ม เก้า รีบาวด์สุดท้าย Denver Nuggets สามารถเอาชนะแรปเตอร์ไปได้แบบหวุดหวิดครับ ส่วนทางด้านโอคลาโฮมาซิตี้ทันเดอร์ครับก็เป็นทีมไร้พ่ายอยู่ในขณะนี้ครับลงเล่นมาแล้ว เจ็ด เกมชนะรวดเกมล่าสุดก็ยังสอนบาส Orlando เมจิกได้ขาดลอยครับจบไปด้วยสกอร์ หนึ่งร้อยสองต่อแปดสิบหก ผู้ทำสกอร์สูงสุดเป็นจาเลนวิลเลียมส์ ยี่สิบสาม แต้ม สี่ รีบาวด์ หนึ่ง แอสซิสต์เสริมด้วยมหาเทพเชกิเจสอเล็กซานเดอร์ ยี่สิบเอ็ด แต้ม หก รีบาวด์ เก้า แอสซิสต์ แล้วก็ยังได้เซนเตอร์ตัวเก่งอย่างเชดโฮมเกรนครับ สิบสี่ แต้ม เก้า รีบาวด์ หนึ่ง แอสซิสต์สุดท้าย โอ เค ซี ยังคงยอดเยี่ยมครับก็เป็นทีมเดียวในสายตะวันตกที่ไร้พ่ายอยู่ในขณะนี้ ผู้เล่นตัวจริงในวันนี้ของทั้งสองทีมจากเว็บไซต์ต่างประเทศเจ้านินจาเต่ารัสเซลเวสต์บรูคครับยืนตัวจริงแทนจามาลเมอเร่ ดวลกับมหาเทพอย่างเชกิเจสอเล็กซานเดอร์ตำแหน่งนี้ เอส จี เอ ถือว่าดีกว่า ผู้เล่นในตำแหน่งชูตติ้งการ์ดมือยิงสามยังคงเป็นดาวรุ่งอย่างคริสเตียนบราวน์ครับจะได้ดวลกับดาวรุ่งของ โอ เค ซี เช่นกันครับอย่างทางด้านเกสันวอลเลส ตำแหน่งนี้ผมชอบคริสเตียนบราวน์มากกว่าช่วงหลังถือว่าดุดันไปกันต่อที่ small forward Michael Porter Junior โดดเด่นเรื่องการยิงสามครับจะได้ดวลกับลูเจนส์ดอทโดดเด่นเรื่องการเล่นเกมรับครับความดุดันไปที่ลูเจนส์ครับแต่ความแม่นยำไปที่ไมเคิลพอตเตอร์ตำแหน่ง power forward ในวันนี้ครับน่าสนใจสำหรับ Denver Nuggets ครับเพตันวัตสันจะได้ลงมาแทนอารอนกอร์ดอนนะฮะเจ้าพ่อมหาดังครับจะได้ดวลกับจาเลนวิลเลียมส์ตำแหน่งนี้ดูแล้วทางด้าน โอ เค ซี ดูดีกว่าเดนเวอร์ครับเซนเตอร์คุมวงในครับมหาเทพตัวอีดิทนิโคลาโยคิชจะได้ดวลกับเชดโฮมเกรนครับซึ่งก็เก่งทั้งคู่แต่ถ้าเทียบกันแล้วคงไม่มีใครสู้นิโคลาโยคิชได้ในตำแหน่งเซนเตอร์ครับ โดยผู้เล่นที่บาดเจ็บในวันนี้ฝั่งเดนเวอร์นักเก็ตน่าเป็นห่วงครับไม่มีจามาลเมอเร่แล้วก็อารอนกอร์ดอนเจ้าพ่อมหา dunk ครับ พอสองคนนี้ลงสนามไม่ได้อย่างแน่นอน ส่วนโอคลาโฮมาซิตี้ทันเดอร์ครับก็จะมีเจเลนวิลเลียมส์ครับพี่ชายของจาเลนวิลเลียมส์ลงสนามไม่ได้เจ็บ hamstring ครับแล้วก็ไอเซียเฮอร์เทนสไตน์มีอาการบาดเจ็บบริเวณข้อมือครับ โดยผู้เล่นตัวจริงในวันนี้ครับที่จะลงมาดวลกันในควอเตอร์แรกฝั่งเจ้าบ้านเดนเวอร์นักเก็ตประกอบไปด้วยเจ้านินจาเต่ารัสเซลเวสต์บรูครับคริสเตียนบราวน์ไมเคิลพอตเตอร์จูเนียร์เพตันวัตสันและนิโคลาโยคิช ส่วนโอคลาโฮมาซิตี้ทันเดอร์ประกอบไปด้วยเชกิเจสอเล็กซานเดอร์เคสันวอเลสลูเจนส์ดอตจาเลนวิลเลียมส์และเชดโฮมเกรนโดยเจ้าบ้านเดนเวอร์นักเก็ตครับลงเล่นไปแล้ว เจ็ด เกมชนะ สี่ แพ้ สาม รั้งอันดับ เก้า ในสายตะวันตก ส่วนโอคลาโฮมาซิตี้ทันเดอร์อยู่ในสายเดียวกันครับรั้งอันดับหนึ่งในสายตะวันตกลงเล่นไปแล้ว เจ็ด เกมชนะรวดทั้ง เจ็ด เกม Key matchup ดวลกันในวันนี้ครับสนุกแน่นอนนิโคลาโยคิชเจ้าพ่อวงในครับหมาเทพตัวอีดิท ยี่สิบเก้าจุดหก แต้มต่อเกมในซีซั่นนี้ rebound ได้ถึง สิบสองจุดหก ครั้งต่อเกม แอสซิสต์อีก สิบจุดสาม ครั้งต่อเกมถือว่าเป็นสถิติที่บ้าหลุดโลกไปเลย จะได้ดวลกับหมาเทพอย่างเชกิเจสอเล็กซานเดอร์ฤดูกาลนี้ ยี่สิบห้าจุดเจ็ด แต้มต่อเกมครับเปอร์เซ็นต์ field goal สี่สิบเจ็ด ทัศนะของจารย์เจในคู่นี้ถ้าว่ากันตามเนื้อผ้าแน่นอนครับเจ้าบ้านอย่างเดนเวอร์นักเก็ตฟอร์มในฤดูกาลนี้ถือว่าเป็นรองครับแถมเกมนี้ยังขาด point guard ตัวเทพอย่างจามาลเมอเร่ครับแล้วก็อารอนกอร์ดอนไปด้วยครับก็น่าเป็นห่วงอย่างมาก แต่การพบเจอกันมาครั้งหนึ่งแล้วครับไมเคิลมาโลนน่าจะแก้เกมมาพอสมควรครับและเกมนี้เป็นเกมในบ้าน ทุกสำนักมองว่าเป็นรองถึง เจ็ดจุดห้า แต้ม แต่วันนี้ผมขอกัดฟันเลือกมวยรองครับเดนเวอร์นักเก็ตแพ้ไม่เกิน เจ็ด แต้ม
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล เอ็น บี เอ ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ
แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ